สบายดีทุกคน ตื่นมาพร้อมกับสมาชิกใหม่จ้า สบายดีตอนเช้าเด้อเนาะ อีพ่อผูกงัวโตนี้ไว้หลายมื้อ เพราะว่าย่านมันคลอดลูก มันท้องเด้ ผูกมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้วบ่จักนี่นะเนาะ มื้อนี้คลอดแล้ว ตื่นยามมื้อเช้ามาได้ลูกน้อยแล้วนี่นะทุกคน นี่แม่มัน แม่นะชื่อปีใหม่ ชื่อใหม่ซื่อๆนี่นะ ลูกเกิดมาชื่อหยังละบัดนี้ ได้โตแม่เบิ่งแน่นี่ โอ้โหย ธันวา ป๊าด เกิดมื้อเลขออกเลยนะ เออ โตนั้นชื่อหรรษาเนาะ อีพ่อบอกว่าโตนั้นน่ะชื่อหรรษา อันพ่อ FC ตั้งให้พี่น้อง โตนี้ชื่อธันวาเด้อ <laughs> งัวก็มีชื่อเบิดทุกโตเว้ย อาโธ่ ได้ฮับข่าวดีจ้า สมาชิกใหม่พี่น้อง งัวเกิดลูก แต่ว่างัวโตนี้สิเป็นงัวบ่าวหมีเนาะ เป็นโตแม่ จนกำลังย่างจิๆจะๆแล้วเบิ่งแน่ จนมันกำลังหัน ออกหว่าง 5 โมงกว่านี่ว่าซั่น ผู้ ยังบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ มีแต่บักตุ่นแล้วมาเฝ้า คันงัวโตใดเกิดลูกแล้วมันสิหนีบ่ มันอยากกัดเนาะ มันพยศเด้อ ฮะ ตุ่นพยศบ่ ผู้ โอ้ย นอนบ่อายแล้ว อย่าเฮ็ด มันบ่งามนั่น นอนดีๆแน่ อันนี้คือน้องงัวพี่น้อง พ่อใหญ่ยูทูบคือสิบ่ว่าหยังติเนาะ เบิ่งไกลๆดอกซะ เดี๋ยวสิมาล้างน้ำแล้วก็ต้มมันลงขี้ดินนำนี่เด้ ได้ของแซ่บอีกแล้ว นี่จ้า สุกเรียบร้อยพี่น้อง ต้มน้องงัว นี่ เดี๋ยวสิเอามาซอยบัดทีนี้เนาะ อยู่มา เฮาจับให้เจ้า โอเค เจ้าตักเลย ต้มจนไฟเบิด เอามาเลยพ่อ แอะแยะอยู่เนาะ น้องงัวบ้านเฮานะ ส่ำนี้ก็ว่าหลายเด้พี่น้อง มันบ่คืองัวพันธุ์งัวนมอยู่ทางพุ้นเด้อ มันก็เฒ่าแล้วเนาะ งัวมันบ่ดกคือน้องควาย เบิดปะ
ใช่แล้วมันยังได้ซ้ำ
เนาะ นี่ น้องงัว ซอยๆ พอ เดี๋ยวเราจะมาซอยน้องงัวกัน ปีนี้ได้กินสองลูกแล้วเด้อ
เอามา สองหอมนะ
สองน้องเนาะ หว่างหั้นนะ โตนะหันได้
ผู้นี่มันบ่ถืกขี้ดินเด้
หว่างหั้นหรรษา บัดนี้ธันวาจ้ะ ชื่องัวน้อยก็ได้ มีแต่โตชื่อม่วนๆ
เสาไปกิน เอาบ่ทันมา
อยู่ให้เฒ่าบ่อยู่ โอ้ย ข้อยละมักของแซ่บอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขออภัยเด้อ เขาเจ้าขายแพงเด้นี่นะ ถ้าแบบได้เป็นโลหนึ่งเขาเจ้าขาย 300-400-500 พุ้นเด้
เนี่ยได้โลหนึ่ง
พอตอนมันก็มี
โอ้ย
มีน้ำมีหยังมันตอนนั้นแหละ
โลหนึ่งมันสิหลายปานใดเดี๋ยวนี้นะ เห็นบ่นะ
หยัง
เหีย เขาก็ให้แล้วว่า น้องม่วนเขาบ่ใส่ผักแพวบ่เป็นตากินเด้
ใส่ผักแพวผักเสริมก็ได้
แนวมันเด้ ใส่ผักแพวเข้าไปเลยคือ มันเข้ากันโลดน้องงัว อยู่ฟาร์มงัวน่ะบ่มีผักแพวบาดนี้ ฟาร์ม
น้องงัวข้าวนะ
ฟาร์มงัวใหญ่ก่อน
ข้าว โอ้ย เว้าคือน้องงัวนี่มันหยาบ
พอแล้ว เอาเฮ็ดน้ำลายบ่แซ่บดอก พอเนาะ
โอ้ย ใส่อีก คน
พอ น้องงัวมันหลาย พี่น้องต้องใส่น้ำหลายๆ เพื่อสด นี่ เดี๋ยวเราก็
มันแค่สดคือ
จะมาปรุง
น้ำน้องงัว
แค่ค่อยปรุง เอามาใส่อีก พริกนี่เผ็ด อย่าใส่หลาย เจ้าของนั่นแหละ เจ้าของแหละแสบปาก
เอาไปสิเบิด
เบิดก็สิ มีแต่ของเฮาหมด
จอกมันอยู่ ป้าด แต่แซ่บขนาด
ส่วนน้องจ้า
เห็นบ่ น้ำมันขึ้นน้ำอยู่เด้ โอ้
มันสิขึ้นไปใส่พอดีแล้วข้อยว่าซ้ำ
โอ้ย ตัว ส่วนน้องงัวยั่วๆ จ้า ป้าด ตัวน้ำลายไหลแหละ ขยะ
เฮานี่แหละอยาก
ถ้าอยากก็จะกินให้ดีหิว
นี่ โอ้โห ตาแซ่บแฮงทุกคน เออ จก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  โอ้ อ่อมน้องงัว ซั่วน้องงัวแซ่บๆ เด้อจ้า ตอนเที่ยงมา มา มาพี่น้อง มาจ้า มาจ้า
แซ่บ
ผู้แกงเขียดมีรุ่นบ่ใส่หัวถ้วย <laughs> ว่าออกแต่ตู้เย็น
กินดูว่า
เขียดยังเขียดอีโม่นะ
เขียดน้อยใด
เขียดน้อยคือเห็นแตะขาเขียดอีโม่ซี่ปะง่างนี่ซะ
มีทั้งเขียดน้อยเขียดอีโม่ ไปแล้วค่ะ มันฮ้อนนะนี่
สวัสดีท่านผู้ชม
ไปไป
มันหนาว มันลม
หัวใหญ่
มันน่าดู
ปาดโถ
เขาเขียดน้อยได้
เออ ทางผู้ใหญ่ป้านเราไปเยี่ยงแต่ละปีก็ยังหลาย เราไป
ที่ว่าคนใช้อย่างนี้เขาไปเยี่ยงมื้อวานมื้อก่อนเขาเขียดน้อยแต่โคก
5 โมงแลงแล้วไปรถนะ เพื่อมันค่ำ
เห็นบ่แต่ละปีเราก็ยังบ่ได้อึดเขียดน้อย
5 โมงแลงนะขี่รถไปรถเด้อ ค่ำแล้วก็ลงห้วยรถเฮ้ย
แม่นน่ะมันไกล
ง่วยสิผูกไว้นะ
ผูกไก่บ่ได้ ได้บักตุ่นไปเฮ็ดจะมันไปลักลี่อยู่ไสเดี๋ยวนะ มื้อเช้าเลยมัน
แต่แม่เนี่ย
ตัวแม่
ตัวแม่จ้ะ มันคาบคอมาฮอดคันไดเห็นมื้อเช้านี่
แม่นบ่
เฮาน่ะเจ้ เฮากำลังขึ้นเนาะ อีพ่อว่าให้ต้มน่องงัวแน่ ข่อยกำลังสิเอาหัวสิงไคใส่หม้อแล้วมันฮ้องแอกล่ะ พุ้น ส่องลงมาแล้วมันคาบอยู่ในสันคอมันน่ะเด้ ห่วยกับป้อยโลดเลย เฮ้ย ทางนี้ก็มันแล่นไปเลย
กบเริ่มยิง
มันมาเลยนะ
มันมัก เขาเห็นงัวน้อย
คันงัวเกิดใหม่น่ะบ่ได้ไปไส มันเผา มันอยากแหนอยากกัด
ก็โยด
ตอนบักหันษาเกิดใหม่ก็แบบนี้แหละพี่น้อง มันบ่ได้ไปไสเลย
มันก็ใหญ่วิทย์เนาะ ตะกี้ก็นำกดก็นำ
บ่ทางใดเผา
คันปล่อยนะอีมันเก่งนะ อีใหม่มันคืออีทูน
ส่วนน้องงัวท่านผู้ชม ในรอบหลายเดือนเลยแหละ เพราะนานๆ ทีจะมีงัวออกลูก
เนาะ
ปีละบ่กี่ครั้ง งัวเจ้าบ่ได้ท้องบ่ยายบุญ
สบายดีจ้า
กินดอกงัวยายบุญ
ไปนอนได้อยู่โคก
งัวสะบุญน่ะได้แต่ลูกแต่บ่ได้น้อง
ตื่นมาแต่ลูกมันแล่นอยู่ ยามใดยามนั้น
ไปนอนค้างคืนอยู่โคก
ทำได้ไม่เท่าบัน
บ่ได้มา
งัวนะ
ตอน 5 โมงแล้ว เอาลูกมา
แต่ตัวนี้อีพ่อผูกไว้เป็น 2 ทิศแล้ว ข่อยนะว่าทิศเดียวบ่แม่น
บอกให้ปล่อย ปล่อย
เมื่อวานน่ะเบิ่งอยู่ว่า เอ้า มันก็หกแฮง
มันก็หก จะเฮิงมาแฮง
เมื่อวานเขาต้องขอปล่อยไว้เขาทั้ง เอ้า เขาจะเบิ่ง แม่น
คันเฮาบ่เบิ่งมันนี่มันก็ไปลักได้ลูกพู้นแหละ บางเทื่อเฮาบ่ได้สังเกตงัวปล่อยไปแล้วมันก็เกิดลูกเลยพี่น้อง ยามมื้อแลงมาเห็นลูกมันแล่นก็บ่ได้กินน้อง ตอนอีแม่บ่อยู่ไปตัดอ้อยนะ ห้วยงัวก็บ่ได้กินจักน้องเลย ไปหาไล่ลูกอยู่ป่าพู้น
ปลูกบ่ได้จักเทื่อ
เหมือนปลูกก็ปล่อยใช่ปะ มาเลยเจ้ย
นับเด้อ
มันบ่กินน้องงัว
แม่นบ่
ถามอยู่กินกับยัง
น้องงัวบ้านเฮากับน้องงัวพันธุ์นมที่เขาเลี้ยงอะ
แซ่บคนละแบบ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่
เฮาว่ามันคือสิแซ่บแล้วมันหลาย
ข้าวมันกุย
แซ่บคือกัน
ต้องเฮ็ดดีๆ เอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาจั่งว่าแซ่บ มันหิว
ของน้องใหญ่นะ
โอ้ย
มักกะซาน
8 โล 9 โล เต็มคุ 7 โล เต็มคุ น้องงัวมันตัวใหญ่นะ
อีแม่นี่เคยไปเลี้ยงงัวนมพี่น้อง น้าสาวแล้วก็เคยไปรีดนมงัวมันหยังเราอยู่ฟาร์ม
อยากก็บ่ได้กิน อยากเสียดายเงิน
เอาเลยจะกินบ่อนเอง บ่มีไผซื้อนะแห้ง ซื้อกินแค่ปลาอ้อยละ ปลาหยาน
ซื้อเนาะ
ตากแห้งไว้ให้แต่ก็มาทอด
เดี๋ยวเทื่อ 800-900 บาท น่องหนึ่งนะ น่องงัวซื่อๆ ก็ได้
อีจ้างน่ะบ่กินน่องงัว เองน่ะตากน่องงัวไว้
จะเอาไป เออ มันบ่อยาก
เอาไปจากในเพจ หลอดจะมากินเอา คันว่าบ่กินเอาน่องงัว เพิ่นสิกินชิ้นหลอดกู ชิ้นหลอดอีหยัง เอาชิ้นหลอดน่องงัวให้กูเฮ็ดว่ะ เพิ่นก็เมือทอด คือแซ่บพุ่นน่ะ
บัดนี้งัวเกิดลูกบ่ได้ยังเลยเนาะ เอาไปตากแห้ง
มันกรอบพุ่นเด้
เพิ่นเงินว่าแม่ตั้มคือจะไปฮอดเฮาแต่แล้ว เขายังเงินตัวเรามาฮอดเฮาแต่เฮาได้เลยนะ
มันก็ไปเรื่อย
ก็ตัวมันหวานนี่นะเนาะ
แซ่บไหม แซ่บไหม
แซ่บแล้ว
มันตกดินแล้วก็ล้างน้ำเนี่ยก็เลยบ่อยากนัว ล้างกับบ่ล้างนะเนาะ มันต่างกันเด้ ขนาดเฮาปรุงอยู่หม้อต้มนะสองเทื่อเฮ้ย ใส่เกลือใส่แป้งนัวแล้วหม้อมันโพดอันโด่งๆ
เขามีผู้จับเขาแล้วมันงวกคืนบาดมันจะแห้ง
ซิมอีกผัดซื่อๆ อยู่ปรุงอีก เอามาลาบปรุงอีก
มันบ่ได้ถือขี้ดิน
คันติดขี้ดินเอาคือลาบบ่มันติดเลย
หนักเนี่ย
โอ้ย
มันต้องรีดนะ
น่องม้าอันแซ่บเลย
อีแม่ได้กินฮอดน่องม้าพุ้นเด้อจ้า
บ่เคยกิน เคยได้กินแต่ชิ้น
มันมีแต่อันฮากกล้วยเนี่ยเฮ้ย มีแต่อันเส้นอันนี้ไหน มันบ่ได้มีอัน
มีหมากกระทา
มันบ่ได้มีอันนี้มันไหน เออ
หมากกระทาบ่มี
ฮากกล้วยอย่างเดียว ซอยมันเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่
เคยได้กินแต่ชิ้น มันชิ้นก็แซ่บเนาะ
ซี้นมันน่ะเป็นเส้นคล้ายๆ ซี้นควาย แต่ว่ามันเป็นเส้น เส้นใหญ่
เขาให้ขาลังหนึ่งจะดูเองจะมีบนตาก
ชิ้นมันนะ
ทางไหนพี่น้อง ยายรุ่นน่ะเคยกินฮอดม้า
โอ้ ชื่อนางอ่องซานพุ่นนะ แล้วตากแดดเนาะ อันมันหิวน้ำเฮ้ย ห้องอันที่เขามันกว้างมันไปกินหญ้าหั่นเด้
มันตาย
เนื้อม้าเนี่ยสิบ่ค่อยมีไขมันเหรอ
น้ำมันอยู่บ่อน
เป็นเนื้อแน่น
มันจะพาม
เอาชิ้นดำๆ นะ เนาะ ชิ้นมันดำ
จักบ่เคยกิน เขาเลี้ยงเพื่อนี่ซื่อๆ บ่
เพื่อเบิ่งเพื่อนะ
อนุรักษ์ค่ะ
แต่คันมันนั่น
จริงสัตว์ทุกชนิดมันสามารถกินได้เบิดนั่นแหละ มันอยู่ที่คนกินบ่กินแค่นั้นเนาะ
เขาเลี้ยงไว้ก็
บางสิ่งบางอย่างคนอาจจะบ่กิน
แต่กี้ข้อยยังคือจะได้มาขี่ คือจะขี่ให้ได้
เฮาเห็นเขาไอ้ดำขี่ตะกี้นะคักๆ คือว่าดอก
รถจักรก็มานี่ ม้าไวกว่า
เออ
ยายวาลีนะ ตะกี้เขาเลี้ยงม้า ขึ้นปากซ่องแล้วพากันขี่ม้า ล้อม้าหั่นเด้ เขาสิใส่ล้อแล้วขี่เกือบเกือบเกือบไปรถ <laughs> เบิดอันครอบครัวเขาน่ะ เวลาขึ้นในเมืองก็ขี่ล้อม้าขึ้น
อยู่ประเทศจีนยังหลายเด้อ
ไปเที่ยวทะเลก็มีม้าเด้อตะกี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีได้
บ้านเฮา
ขี่เลาะทะเล
ซุมื้อนี้หายากมาก
บ่มีแพง
เด็กน้อยบ่เคยเห็นฮอดม้า
มีทางเหนือผม นอกบ้าน
มีติ
จะกลายไปบ้านแล้วมีอยู่นะ เห็นอยู่
เฮาบ่เห็น
เนี่ย
แถวนี้แหละ
สมัยตะกี้ยังน้อยอะ บ้านเฮาเขาเจ้าก็เลี้ยงอยู่
เลี้ยงหลาย
ตะกี้ในวัดก็ยังมี เขายังเคยขึ้นไปขี่
ทางภูเขาแหวนนั่นดิ
ตะกี้นะเขาอาศัยก็ขี่ไปหั่นไปนี่ เรียนบ่มีรถ
มันบ่มีรถ ตะกี้มันมีรถ
มันไวแล้ว
โตละเท่าใดเด้เนาะ
มันแล่น
แต่สิซ้ำมันค้างัวละควายนี่แหล้ว มันก็หัวนี่
บ่แพง
ไปเบากีไปซื้อมาขี่ ไว้เลี้ยง ไว้ขี่ไปหาเห็ด
เดี๋ยวมันดีดปาก ก็ได้ยินอยู่ว่าม้าดีดปาก มันดีดนะ
โตมันพยศกับพยศได้
เขาก็ยังว่าอย่าไปใกล้มัน ขยันได้กิน มันเอาข้าวเหมาให้กิน
ตีนมันน่ะที่ดีดไปโลด
เออ มันดีดตึงโลด
เออ
ที่ว่าจะมาจะมาเขาก็ไป
เพิ่นสิเอาขึ้น ขึ้นคือขึ้นงัวขึ้นควายบ่แม่นเด้อ
เขาขึ้นทางขามันเด้อ มันไปเหยียบขนองมันดีดตายเด้อวะ แม่นคือกล้วยไปเหยียบขนองมันละขึ้นหลังมัน
สาเบิดบ้านอีกบ่ เอาซื้อมาไว้ขี่ไปหาเห็ดให้บัดยามหามันขี้ตมเนาะ
ไปผูกไว้แล้วไปหาเห็ดบ่งมมาหาหมา
เออ มายังมันก็แห้งก็ลักไว้ก็รถอยู่แล้ว
เนาะ
อยู่ไทยแถวบ่เลี้ยงงัวเขายังเลี้ยงหลายเด้อหมา
หลายนั่นแหละ
ของมันเป็นฟาร์มเนาะ เขาก็พอเลี้ยงและเลี้ยงกับไว้ในฟาร์มงัวแบบนี้นะ มันก็อยู่นำกันเลย
หญ้าเขานะ เขาสิอันเป็นก้อนเพื่อนๆ นั่นแหละ ซื้อมาให้มันกินนะ
หญ้าม้าก็ต่างหากเลย
เขาตัดแล้วเขาก็อัดอัด
หญ้างัวควายนี่ของม้าก็ต่างหากแล้วหญ้านะ
บ้านทางเขาเลี้ยงกินน้ำไก่เนี่ย ทางวัวหญ้าเนี่ยกินเนี่ยผูกไว้
แต่บ้านสวรรค์มีแต่งัวแต่ควายซื่อๆ เลยพี่น้อง มันบ่ค่อยมีหลายเนาะ แบ้บ้านเฮาหากบ่ได้มีคนเลี้ยงดอกแบ้
แบ้ก็บ่ค่อยมี มีแต่บ้านอื่น
มันลง
บ้านอื่นเขาเลี้ยงเป็นแบบ
เขาเลี้ยงแล้วมันเลี้ยง เออ เลี้ยงแบบ
เลี้ยงเป็นธุรกิจ
มาเลี้ยงผู้เดียวนี่นะ ผิดกันยัง เออ เขาอุ้มมากินหมดแหละ
ที่สว่างก็หลายแบ้ ซื้อมาปล่อยแล้ว
ไปโซนอาหารร้าน
โซนบ้านนั้นเนี่ย
ฉันน่ะบอก
แต่ของไผ่เด้ แบ้กระดอนก็หลาย แบ้ยังสี่ได้มีแบ้ได้ทางไหน แบ้มันต้องเลี้ยงพร้อมกันมันจังได้
มันแสงเนาะ
ต้องปลูกหยังเนาะ
เออ
เลี้ยงคืองัวให้เหรอโหจ้ะ
ต้นไม้ต้นหยังมันคือขึ้นได้ว่าอุ้มนะ มันก็บ่ย้านตกติ
หัวมัน
มักนอนดี มักนอนสะอาด
เออ
ให้เพิ่นน่ะจกกระโปกสิแท้
นอนหนักหาคือนอนนี่ต่ำบ่นอนเด้
นอนขี้ดินเด้อ
เหม็นเพิ่นได้ไก่ก็บ่ได้
เห็นบ่ไก่มา
แต่ตลาดบ้านดง
ตลาดบ้านดงน้ำนอนตามห้างแพงงานขายเครื่องเต็มเนี่ย มันขึ้นไปนอนเทิงหัวตาม
มักนอนสะอาดได้เพิ่น
สรุปแล้วมันจะงัวควายเป็ดไก่แล้วเนาะ เลี้ยงตามบ้านเฮา
เดี๋ยวสิหาแนวแปลกๆ มาเลี้ยงอยู่ เลี้ยงนกกระจอกเทศ
เออ เลี้ยงแน่
บ่ ต้องมีสวนโดยเฉพาะอันนี้แบบว่า
โอ้ย แดด
คล้ายๆ คือบ้านสวนน่ะ
ต้องอยู่แบบต้นไม้หลายๆ
ปลูกต้นไม้โน่นนี่นั่น
มีแพนด้าอันบ่สุกถ่ายนะเฮ้ย จะมีเป็นตาแพง นอนแล้วนะ เป็นตาซัง เฮ็ดปานเด็กน้อยขี่ไม้ เป็นหัวหยอด
มีแพนด้าอยู่ประเทศจีน พี่น้องพากันเบิ่งคลิปบ่าวสุก เราไปเที่ยวจีน โอ้ สักครั้งในชีวิต
เออ มีแพนด้า
ข้อยก็ว่าข้อยสิไปอยู่เด้
เรากลับมาแล้ว
เอาจริง ประเทศที่อยากไป หนึ่งประเทศจีน สองเวียดนาม
บ่มีแพนด้าด้วยมัน
เออ เวียดนามนี่เฮาคิด
อยากไป
แต่เบิ่งให้มันเฮ็ดคือเด็กน้อยเฮ็ด
ไปเกี่ยว มันเกี่ยวกับพวกธรรมชาตินั่นเด้ จีนนี่พวกอะหยังภูเขาที่แบบว่า
ภูเขาบรรยากาศเย็นนั่นเด้เฮ้ย มันอันนั้น
สะพานแก้วอย่างนั้นเด้
เมืองฉงชิ่ง โอ้ อยากไปจังเลย
คนสิได้ตามมาเลย
ว่าอยากไปเด้
ค่าอันเราไปนะ จักแม่นจักมื้อว่าคือจังว่า 600 กว่าเหรียญนะ
บ่ได้แพง
พอไปได้มันหลายมื้อ 4-5 มื้อเลยบ่
แม่นบ่ มีผู้พาไป
ไปกับทัวร์นี่ ไปกับไกด์
บริษัทนำเที่ยวบ่แพง เขาบ่ต้องไปหยัง เขามีโรง
เขามีที่พักให้
อาหารการกิน ก็คือแค่ไปจ่ายแค่นี้ก็จบ เขาพาไปเที่ยว เขามีรถรับส่งโน่นนี่นั่นเบิด
แม่น รถก็ไปแบบโอ้คัก
ซุมื้อนี้สบายเลยนะ ไป
เนาะ
ว่าจะมีเงิน
ว่าจะ